โดยคราบน้ำมันดิบที่รั่วไหลในจังหวัดระยองนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็กำลังเร่งขจัดคราบน้ำมันด้านนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะก็แนะว่ายกระดับการป้องกันปัญหาไปติดตามจากคุณจินตนากุศลผู้สื่อข่าวของเรารายงานจากจังหวัดระยองค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเอกอมรพัทินาค่ะตอนนี้ ก็อยู่ที่ การนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ อยู่ที่การนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดค่ะ
ครับ
เหตุ นะคะก็เป็นความคืบหน้าในการติดตามภารกิจ ในเรื่องของการเก็บกู้คราบน้ำมันที่รั่วไหลกลางทะเล จังหวัดระยองค่ะซึ่งทางดร.ธรธำรงนาวานะคะ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลพร้อมคณะก็เดินทางมาลงพื้นที่ บริเวณชายหาดแม่ลำพึงค่ะ ก็อุทยานแห่งชาติเขาหลังย่าเกาะเสม็ด เพื่อที่จะติดตามการแก้ปัญหาน้ำมันรั่วกลางทะเลค่ะโดยคาดว่าคราบน้ำมันจะอยู่ห่างจากฝั่งไม่เกิน หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร และจะพัดเข้าสู่ชายหาดอย่างแน่นอนนะคะทั้งนี้จะส่งผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งในเรื่องของสัตว์ตัวเล็กๆค่ะอย่างพวกหอยเสียบหาดทรายสีขาวที่ละเอียดสวยงามตามธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตรวมทั้งระบบนิเวศหญ้าทะเลแล้วก็ปะการังในบริเวณใกล้เคียงอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าจะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำมันและความสามารถในการเก็บกู้ซากน้ำมันให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้ค่ะยังกล่าวถึงประสบการณ์น้ำมันรั่วครั้งแรก ของชาวระยองนะคะซึ่งในครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งที่สองแล้วชาวระยองคงจะต้องหันกลับมาทบทวนบทบาทการเติบโตอย่างยั่งยืนของจังหวัดระยองทั้งทางด้านการท่องเที่ยวและพื้นที่ของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมพลังงานซึ่งการเกิดเหตุนี้นะคะเป็นการซ้ำรอยที่ห่างกันเพียงเก้าปีบ่งบอกให้เห็นชัดเจนนะคะว่าการยกระดับการป้องกันแก้ไขปัญหาในเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขเท่าที่ควรจึงจำเป็นต้องมีการทบทวนในเรื่องของบทลงโทษและก็วิธีการจัดการด้านความปลอดภัยในมาตรฐานของอุตสาหกรรมให้มากกว่านี้ค่ะ
ถ้าเกิดจะพูดเรื่องของความใกล้มากนะฮะเราสามารถใช้ข้อมูลของดาวเทียมของจิสด้าได้ชัดเจนอยู่แล้วเพราะจิสด้าก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเมื่อวานตอนหกโมงเย็นเนี่ยมันห่างออกไปหกกิโลนะครับขณะที่ไอ้หย่อมเล็กเนี่ยที่หน้าเนี่ยมันแยกตอนนี้แยกเป็นสองหย่อมหย่อมเล็กหน้า ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยมันก็อยู่ห่างแค่สองโลขณะที่หย่อมใหญ่อยู่หกกิโลอันนั้นคือเมื่อวานตอนหกโมงเย็นซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในรัศมี สองถึงสาม โลครับหรืออาจจะ หนึ่งถึงสาม กิโลใช้คำพูดอย่างนี้แล้วกันซึ่งรัศมี หนึ่งถึงสาม กิโลจากชายฝั่งไม่มีค่าครับปุ๊บเดียวถึงอยู่แล้วมีความเป็นไปได้สูงที่คราบน้ำมันจะเข้าแต่ก็เราก็พยายามกำจัดให้มากที่สุดเพียงแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะเข้ามาซึ่งแน่นอนมันเป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆมันก็ต้องเกิดผลกระทบในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของร้านอาหารแต่
ด้านผู้ประกอบการอาหารทะเลสดบริเวณหาดแม่ลำพึงค่ะก็เปิดเผยว่ามีความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับการรั่วไหลของคราบน้ำมันทางทะเลนะคะว่าอาจจะปนเปื้อนไปกับอาหารทะเลที่รับมาขายจากให้กับลูกค้าเนื่องจากอาหารที่รับมาขายเป็นสินค้าพื้นบ้านนะคะของชาวประมงในบริเวณที่เกิดเหตุเป็นส่วนใหญ่และมีรับซื้อมาจากที่อื่นบ้างเล็กน้อยแต่เมื่อได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องค่ะจนทราบว่าเหตุการณ์นั้น ค่อนข้างแน่ชัดค่ะว่าจะไม่ซ้ำรอยกับปี ห้าหก และทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะสามารถเก็บกู้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบกับอาหารทะเลที่นำมาจำหน่ายให้กับลูกค้า ส่วนทางด้านความต้องการสินค้านะคะแล้วก็ราคาของสินค้าก็ยังคงเดิมลูกค้านั้นไม่ได้กังวลมากนักนะคะทั้งเรื่องของการปรับลดราคา ซึ่งไม่ได้ส่งผลให้เกิดความตระหนกในเรื่องของการรั่วไหลของคราบน้ำมันกลางทะเลค่ะ
ก็ที่รับประจำประจำกันนะคะแม่ค้าแถวนี้บ้างแถวแถบทะเลแถวอื่นบ้างแต่อยู่ในแถบแถบเนี้ยเหมือนกันค่ะก็ยังมันเพิ่งสองสามวันนี่เนาะของนี่เราก็มีมาก่อนหน้านั้นแล้วเพราะน่าถ้าเขาทำดีๆเขา เก็บเสร็จเรียบร้อยอะไรก็น่าจะไม่มีผลอะไรมากคิดว่านะคะ
ทางด้านนักท่องเที่ยวชาวเนเธอร์แลนด์ที่มาท่องเที่ยวในพื้นที่ระยองนะคะรับทราบข่าวสารในเรื่องของน้ำมันรั่วไหลกลางทะเลด้วยเช่นกัน ซึ่งเขาก็เปิดเผยนะคะว่าปัญหานี้เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะนั่งเล่นบริเวณชายหาดโดยที่ยังไม่ลงไปเล่นน้ำกลางทะเลนะคะทั้งนี้ก็จะติดตามข่าวสารทางออนไลน์ว่าจะกระทบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแผนการท่องเที่ยวของพวกเขาไหมนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนในการเดินทางอีกครั้งค่ะ ค่ะขณะนี้ก็มีการที่จะแถลงข่าวค่ะในเรื่องของสถานการณ์การจัดการแก้ไขในเรื่อง น้ำมันรั่วต่อไปนะคะทางด้านการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดก็จะจัดให้มีการข่าวเราจะติดตามข่าวนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของที่เราจะต้องเกาะติดในเรื่องของน้ำมันที่จะซัดขึ้นบริเวณชายหาดของจังหวัดระยองต่อจากนี้นะคะก็จะต้องมีหน่วยงานที่เฝ้าระวังหลายๆหน่วยงานที่จะ เตรียมในการกางบูมนะคะล้อมรอบบริเวณชายหาดเพื่อที่จะกักไม่ให้มันนั้นซัดขึ้นมาค่ะแล้วก็รวมทั้งการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะหลายๆหน่วยงานที่ระดมสรรพกำลังในการที่จะร่วมกันแก้ไขในส่วนนี้ค่ะคุณเอกอมรคุณพัทิราคะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณจินตนากุศลนะคะเกาะติดอยู่ช่วงนี้
ครับอืม ครับเราก็จะติดตามความคืบหน้าของสถานการณ์การเก็บกู้น้ำมันรั่วตลอดนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้นะฮะ
ค่ะ